เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนภายในหมู่บ้านบ้านตันหยงหมู่ที่ 2 ตำบลบาโระอำเภอยะหาจังหวัดยะลาขณะที่ทหารชุดคุ้มครองครูลาดตระเวนเส้นทางเพื่อความปลอดภัยครูเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคนร้ายก็กดชนวนระเบิดที่บรรจุอยู่ในกล่องเหล็กน้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัมด้วยโทรศัพท์มือถือแรงระเบิดก็ทำให้นายมรอลีมะระและก็นายการิยามะละนะครับเป็นสองพ่อลูกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดชรบมีอาการหูอื้อเพราะว่าแรงระเบิดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการกระทำของกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่อำเภอยะหาพลตรีชวริตชุนประสานนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ก็ไปลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมปฏิบัติการร่วมทหารตำรวจอส.พร้อมกำชับเพิ่มความเข้มในการดูแลตรวจสอบบุคคลเป้าหมายและก็บุคคลที่ต้องสงสัยหลังมีกระแสข่าวนะครับว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจะก่อเหตุในช่วงก่อนและหลังเดือนรอมฎอนอีกทั้งในช่วงที่ผ่านมามีเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทั้งที่จังหวัดยะลาและก็นราธิวาสครับ